คืนที่ลมหนาวเย็นจัดยังคงพัดผ่านหมู่บ้านเล็กๆบนชายเขา ชาวบ้านต่างปิดประตูหน้าต่างแน่นหนาเลี่ยงลมหนาว แต่ในบ้านของเทิดกลับมีแต่ความวุ่นวาย แม่ของเขากำลังทำขนมต้มเพื่อเตรียมเลี้ยงพระในวันรุ่งขึ้น ทว่าใบตองสำหรับห่อขนมกลับหมด เทิด รีบไปท้ายหมู่บ้าน เก็บใบตองมาให้แม่หน่อย แม่เร่งพลางมองดูนาฬิกา ถ้าช้าเดี๋ยวไม่ทันเช้า แม้จะหนาวเหน็บและข้างนอกมืดมิด แต่เทิดรู้ว่าแม่ต้องการความช่วยเหลือ เขาคว้ากระบอกไฟฉายเก่าๆ กับเสื้อคลุมตัวหนาก่อนออกจากบ้านไปยังท้ายหมู่บ้าน ที่นั่นมีต้นตานีใหญ่ที่ชาวบ้านเล่าลือกันว่ามีผีตานีสิงอยู่ หลายคนเคยบอกว่าผีตานีมักออกมาในคืนหนาว เพื่อหาไออุ่นจากมนุษย์ เทิดไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้ แต่เมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้ต้นกล้วย ลมหนาวก็พัดแรงขึ้นจนไฟฉายกระพริบวูบวาบ มีใครอยู่หรือเปล่า เทิดตะโกนด้วยความกล้า ทันใดนั้น เขาเห็นหญิงสาวในชุดไทยสีเขียวซีดจางยืนอยู่ใต้ต้นกล้วย เจ้าเด็กหนุ่ม เหตุใดจึงมาในคืนหนาว เธอถามด้วยเสียงเย็นเยือก แต่กลับแฝงความเศร้า เทิดตกใจ จนแทบจะปล่อยไฟฉายหลุดมือ แต่เมื่อสังเกตดีๆ เธอไม่ได้ดูน่ากลัวอย่างที่คิด ดวงตาของเธอไม่ได้มีความมุ่งร้าย หากแต่ดูอ่อนล้าและเปี่ยมด้วยความทุกข์ แม่ของข้าสั่งให้มาเก็บใบตอง ข้าไม่ได้ตั้งใจรบกวนท่าน เธอตอบตรงไปตรงมา หญิงสาวเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะกล่าว มนุษย์ส่วนใหญ่กลัวข้า แต่เจ้ากลับกล้ามายืนต่อหน้าข้าเช่นนี้ เทิดยิ้มบางๆพลางถอดเสื้อคลุมของเขา ข้าสังเกตว่าท่านหนาวนี่นา หากข้าช่วยให้ท่านอุ่นขึ้นได้ข้าก็ยินดี หญิงสาวรับเสื้อคลุมนั้นมาสวม ดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความแปลกใจ เจ้าช่างมีน้ำใจ นานแค่ไหนแล้วที่ไม่มีใครมองข้าเป็นเพียงหญิงสาวธรรมดา ทั้งคู่พูดคุยกันในคืนนั้น เทิดได้รู้ว่าผีตานีมีชื่อว่ามณี เธอเคยเป็นหญิงสาวในหมู่บ้านนี้ แต่ถูกกล่าวหาว่าเป็นตัวนำโชคร้ายจนไม่มีใครอยากเข้าใกล้ หลังจากเสียชีวิต วิญญาณของเธอจึงสิงสู่ที่ต้นกล้วยนี้ และความหนาวเย็นในคืนหนึ่งได้กักเธอไว้ที่นี่ตลอดกาล เจ้าคงเป็นคนแรกในร้อยปีที่ให้ไออุ่นแก่ข้า มณีกล่าว พร้อมรอยยิ้มที่ดูสดใสขึ้น ก่อนที่เทิดจะจากไป เธอบอกว่าเขาสามารถมาหาเธอได้ทุกครั้งที่ต้องการใบตอง ตั้งแต่นั้นมา เทิดมักมาที่ต้นตานีพร้อมขนมร้อนๆ และทั้งสองก็กลายเป็นเพื่อนกัน ชาวบ้านเลิกหวาดกลัวผีตานี และยังเรียกต้นกล้วยท้ายหมู่บ้านว่า ต้นกล้วยมณี และในทุกคืนที่ลมหนาวมาเยือน เทิดมักเห็นแสงเรืองรองสีเขียวอ่อนที่ปลายใบกล้วย เหมือนมณีกำลังขอบคุณเขาจากที่ไกลๆ